อ๋อครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับฤดูกาลในลาชะโดครับผม ครับ กัดกระจายครับผมวันนี้ <laughs> สามบังเลยครับนี่ <laughs> มึงห้อยคู่ม่วนมากว่ะ <laughs> อือ นี่ครับม่วนเตะกระจับด้วยพี่น้องเออปล่อยลงคืนครับผมอนุรักษ์ไว้ นี่ครับแง่ลางครับผม สะเทือนได้พี่น้องกัดสามบุงเลยครับ ของผมสอง ได้หนึ่งแล้วก็กัดของคู่ตัวหนึ่งครับผม ของคู่นี่ปะไดได้ครับ
พลาดพลาด
ให้โชว์นะ <laughs> นี่ครับ อะไรฟ้าครับผม ประมาณแจ็คโลขึ้นมา
สองโลสองโลสี่
เอาลองสั่งไว้ให้ตาสั่ง
โอ้ตาสร้างตั้งแต่ใส่ทานอยู่
บอ <laughs> ครับประมาณสองโลสองโลสี่เลยครับ
อืมนั่นนั่นแหละ
โอ้ กัดได้พี่น้อง
หยิบกบก่อน
ปลาอยู่นี่นี่ปีนี้นี่กัดยากเนาะคู่
จัดเนี่ย
เออกัดยากครับผม
โอ้
กัดยากเลยพี่น้องสำหรับปลาบ้านผมปีนี้
เอาตั้งแต่หาไปไหน
บ่แม่นหยังดอกเขาบ่ได้ขึ้นย่างเนาะเออน้ำมันบ่ไหลปลามันก็เลยบ่เข้ามาปานใดเด้อพี่น้องปลามันบ่ทันดันเนาะ
ท่านหาปันไหน
เออเราเบิ่งแต่น้ำแบบไหลลวดล่ะปลาสิเข้าไปเงเลยครับ เข้าหลายเลยแหละ นี่ครับใส่สวยๆครับผม มีคู่บ่เนี่ยอาผู้คือแม่นี่แม่ไหมเนาะ
ตัวแม่ตัวแม่
เออ ต้องแม่เลยครับเนี่ย ครับเต็มที่ซีของมื้อนี้ครับผม <laughs> เบิ่งได้ลูกพี่ <laughs> นี่เลยครับ
เสียนเสียน
อืมมันเลยครับตกปลาโดนนี่ สายโหดครับผมอยู่กับสายโหด
อะไรมานี่
<laughs> ฮะ เอา ประมาณสองโลสองโลสองนี่แหละ คิดว่านะ
ประมาณนี้
อืม เท่าไหร่
โลเจ็ด
ฮะ
โลเจ็ด
โลเจ็ดโอ้
เออ
นี่น้อยเถอะเว้ย โลเจ็ดได้พี่น้อง <laughs> แสดงว่าปลาต้มมือเสาประมาณสองโลกว่าสองโลสองโลสอง ถึงสองโล สองโลแปด หาสั่งไหมเบ้ง มันสั่นมันหน่อยเนาะ
อืมโลเจ็ดคือเก่า
โลเจ็ดครับผม
กลับมานี่นะ
อ่า ตัวนี้แหละผมขึ้นเบิ้งได้พี่น้องเห็นได้ครับเห็นปลา เห็นรอยเลยน่ะเมื่อวานมาจอบเบิ้งเนาะ จอบเบิ้งไอ้น้ำอุ้มเลยพี่น้องอ่ะ
เกี่ยวลิ้นเลย
ไอ้เห็นตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวนี้แหละไล่ฟ้าฟ้านี่แหละ แต่ว่าไอ้
มันหลายตัวมันตัวนี้แล้ว
แม่เนาะ
อืม ตัวนั้นก็อยู่นั่นแหละ
แต่ว่า อืม แต่ว่าอาจารย์บงนี่เพิ่นเซียนปลาเลยเนาะเซียนยิงไงครับเซียนปืนครับผม
ของแท้
เพิ่นจอบอยู่หันเลยครับเพิ่นว่าไต่ปลาว่ากระจับครับผม มีใส่หกเพิ่นนะตัวนั้น คือว่ามันมาหลายคู่แต่ว่ามันบ่ได้จังหวะยิงน่ะ
อืม
เออ มันบ่ได้จังหวะเด้ครับบัดทีนี้ เราก็บ่ได้ยิงเลยครับแต่เพิ่นยิงเนี่ย เพิ่นบอกเมื่อวานว่าเพิ่นได้สี่โต้แล้วเด้ น้ำเยนี่น่ะ
อืม
ได้ไปสี่โต้แล้ว
ผู้วายหลายตัวแรกอยู่นี่ใหญ่กว่านี้เอง
ครับ มันจักโล สามบ่
อืมสองสองโลเจ็ด
นี่ครับปลาปีนี้ใส่บ่ใหญ่เด้อพี่น้อง ใส่นี่เลยครับประมาณโลแปดขึ้นไปหาสามเลยสุดๆแล้วเนาะ
ใส่ทำนี่ มันแหละ
เออ
ไม่ได้ใส่นี่แหละ
แม่นแต่ว่าปีที่แล้วนี่มีมีแบบเชิงๆอยู่เนาะ
โล สองโล แมน
ปีที่แล้วมีสองขึ้นน่ะ สองไปหาสามสี่ห้าหก อ๋อ เดี๋ยวลุ้นกันอีก
เก็บกบก่อน
<laughs> ว่าท่านได้เห็นคู่วัดป่าอยู่ปีนี้ <laughs> รอชมเลยน้องคู่กับสังยาครับผม <laughs> ยังว่าท่านได้พออยู่
แต่พอของยังไงเอ้ไม่ได้
เออ
ลูกมัน
ใส่หน่อยก็หลายเด้ครับใส่ซ้ำแขนนะครับ กัดเหยื่อกัดกบแตกนะครับเนี่ยโอ้ยเมื่อยน้ำจังสี่ละ
เนี่ยกัดเนี่ยเหรียญ
กัดบักไงเลขของดูดนะครับกึบกึบกึบน้ำปลากระจับหน้าทาเนี่ยคักเลยแหละ ตอนขึ้นปุ๊บพอสัตว์ไปเลย นะครับเดี๋ยวบึงด้วยครับ ครูบอกว่าอะไรมาจนส้นฟังกันเนาะครู
หอนี้แล้ววันนี้เที่ยวคุยเลย
ปลามันจะกัดน้ำปลากระจับครับผม หารุ่นครับผม บึ๊บบอ มันโบแมนจังหวะที่มันโลใส่แบบเต็มที่น่ะ
อืม
มันไหลน้ำเหยื่อหางเหยื่อมาเนาะ มันเลยกัดแพบแพบแพบนะครับ
นี่เมียที่ไปจะติดก่อนอะไรนะ
แต่ว่าเพิ่นจอบนี่มันต้องใส่แบบเต็มที่อ่ะ เบ็ดคู่นี่ตีได้ไกลแฮงเนี่ย บึ๊บ <laughs> รุ่นนี้นะมองชีวิตปลากระจับแนบวินน่ะ
อืม
ต้องลากซาซาให้มันน่ะ โอ้น้ำน้ำ จังได้ก็กัดเด้พี่น้องแต่ว่าสิกัดยามใดเท่านั้นล่ะ จะได้
ได้
มองยังมันก็บ่ค่อยดีเด้พี่น้อง <laughs> เนาะครู
มีหัวทังไว้
เออคันมื่นลมนี่ต่อทางไอ้ต่อไม่กับทิศทางเด้พี่น้องผลลิ้นๆนี่นี่คันมองยังมันดีๆเนี่ยนี่มา
ว่าแล้ว เดี๋ยวจะต่อมา
เขาคอเลยแหละเนาะ <laughs> มันเป็นฝั่งสั้นลงเด้ครับเห็นบ่ฝั่งสั้นๆลงนะครับแล้วก็ ห้อยพื้นมาทางเลยครับให้ กรมชลประทานเลยครับให้มาถางป่าประเทศนี้ เวลา <laughs> เวลาวัดป่าเพื่อเราต้องถอยนำเนาะ
อืม
เออถอย ถอยมากับว่าตั้มมาฟังสั้นนี่เลยครับบัดนี้ไอ้มันดิมื่นแน่สิลมแน่น้ำหนักปลากับน้ำหนักบักกระจับเลยพี่น้อง เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวคู่วันนี้ในร้านนี่เนาะ ใส่เลยครับผม
ไม่อยาก
เอา ว่าถึงอีน่ะ
มันไปตัวเบิดบ่แลนบ่อยากคนว่า
เอียงวะเอาแลน
มันแหนมันแหบมันแหบ
ปล่อยมันโดนๆ นี่ครับ
ใส่
ปลาตัวนี้ใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องคิดว่านะเพราะกัดน้ำหางมันใหญ่นะครับ
อ่าตัวเก่าแล้ว
ให้ลองไปมันแลนก่อน ค่ายแล้วนะ ค่ายครับผม ค่าย มันกัดบ่ถึกเลย
หือ มันกระตุกอยู่เนาะ
นี่ แม่นเนาะ
แสดงว่า มันมันหูมันหูเบ็ดเอง
แม่นเนาะ มาบ่แม่นดอก
คือมันเอาดากไปกินเห็นบ่เนี่ย มันบ่ฮอดเบ็ด
<laughs> ให้เอามาเบิ่งเบิ่ง
มันบ่ฮอดเบ็ด
โอ้ยกินบ่ฮอดเบ็ดเว้ยไอ้พี่มา
มันหูแห้งเลย
นี่ครับ ระดับเด้ครับผม <laughs> โอ้ยตาย
ปลามันหูแล้ว
โอ้เบ็ดใหญ่โพดเบิ่งเบ็ดเพิ่นว่า
นั่นแหละ
ระดับสิบโอเด้อพี่น้องเป็นผมผมก็ย้านเลยครับ
สิบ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 หาโอ้นะนี่
สิบห้าบ่นี่อู้ยมันใหญ่แฮงโพดเบิ่งว่ะ
เบ็ดแตง
เออเบ็ดแต่ง <laughs> โอ้ยตาย
กินฉลาดแห้งเลย
โอ้เบ็ดมันใหญ่ เบ็ดเป็นโหนเองเนี่ยพี่น้องสิบห้าโอ้เพิ่นน่ะตาย
นี่ว่าสิมา
รุ่นนั้นบ่แม่นสิสิบสิบเอ็ดเพิ่นว่ะ
เอ็ดประมาณสิบเอ็ด
ครับใหญ่แฮงน่ะของครูน่ะ
ป้าบ่ไงได้เลย
นะ บ่ต่ำกว่าโลแปด
เราต้องการหอเปรี้ยวแล้วลุง
นั่นแหละ
มันต้อง
มันกัดใหญ่อยู่ตรงหั่นน่ะ
เนี่ยแหบเว้ย แหบที่ผมพี่ว่า มันจริงแล้วบาทเนี่ย
มันสิอิ่มเหยื่อคู่นี่แหละก่อน ได้ถอนหางไปกินแล้วนะ <laughs> หวานเลยแหล้ว
เอาขาไปกินสองขา
คู่ว่ามีแปดโอนะ
บ่
เปลี่ยนใส่แปดไหมแปดเจ็ดพอดีเนี่ย มันใหญ่พูดเขาว่ะ ป้ารุ่นสองโลเนาะ รู้หันรุ่นนี้ต้องรุ่นหาหกโลแล้วเบ็ดคู่อะ ซับ มันเลยแหละเบ็ดใหญ่ๆน่ะ
ก็เก่าแล้วคือ
ยำรถขันยำเบ็ดหักเนาะ
เมาแล้วเมาแล้ว เนี่ยไปได้กินกูดอกเป็นกี่บาทเนาะหรือยอดหมูเนาะ อืมแล้วตอนนี้
เดี๋ยวมันก็มีอีกมันได้มีตัวเดียวดอกปลา วนเข้าวนออกเนาะ แบบ
ความมูมันก็ได้ได้
การแต่ของใหญ่แล้วผือมานี่
เออ
<laughs> ซับมาน่ะ
คำเดียวหูเรื่องแล้วนะ
นั่นแหละ เหลือแต่หมากน้ำน่ะ
เก่งแห่ง
มัน ยำไปถือเบ็ดบ่มันเลยปล่อยเนาะ ไปตำเอาเบ็ดน่ะ ปลาตัวนี้บ่ทันได้วัดครับผม แต่ว่ามันกัดแบบกัดฉลาดแน่เลยครับแต้มแรกของคู่ยังไม่ทันมาเด้ครับ <laughs> โอ้ย
ตามตามที่เถื่อ ถ้าได้ใส่ป้าพอจู
กัดของเพิ่นสามสี่แล้วสี่แล้วครับ เป็นตาแห่งเลย
เอาไปเกียกแล่นนะคิดเลยเหรอ